สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิสันเสียจันสูง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านเหล่าถาวร ครูผู้ฝึกสอน คุณครูจารุวรรณศรีกุลวงศ์ วันนี้จะมาเล่านิทาน เรื่องพลายพาลสำนึกผิด ณ ป่าลึกอันเขียวชอุ่ม มีสัตว์น้อยใหญ่มากมายอาศัยอยู่ และหนึ่งในนั้นก็มีช้างตัวใหญ่ชื่อพลายพลาน ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วป่าในฐานะช้างที่แข็งแรงและเก่งกาจ แต่พลายพาลไม่ได้ใช้พละกำลังของตนไปในทางที่ดีนัก มันชอบรังแกสัตว์ตัวเล็กๆ และแสดงอำนาจเหนือใครๆ เช้าวันหนึ่ง พลายพลานเดินเล่นอยู่ในป่า มันเห็นกระรอกน้อยที่กำลังกัดเปลือกผลไม้เพื่อจะกินเมล็ด พลายพาลพูดด้วยเสียงดังก้องว่า กระรอกน้อย ผลไม้นั่นน่ากินข้าขอได้ไหม กระรอกน้อยตอบอย่างสุภาพว่า แต่ข้าหามาด้วยความลำบาก ข้าต้องกินเพื่อให้มีแรงไปหาอาหารต่อ พลายพาลไม่สนใจคำตอบ มันใช้งวงอันทรงพลังคว้าผลไม้ไปจากกระรอก แล้วหัวเราะเสียงดัง ข้าตัวใหญ่กว่า ใครจะกล้าสู้ข้าได้ เพียงแค่นั้นในวันถัดมา พลายพาลแกล้งนกพิราบกำลังสร้างรัง มันใช้ลมหายใจเป่าใบไม้และกิ่งไม้ที่นกเก็บมาสร้างรังจนปลิวกระจาย นกพิราบร้องไห้ด้วยความเสียใจ แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรกับพลายพาล วันหนึ่ง ขณะที่พลายพาลเดินเล่นอยู่ในป่า พบสัตว์ต่างๆ รวมตัวกันเก็บอาหาร เพื่อเตรียมรับฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง สัตว์ทุกตัวช่วยกันอย่างขยันขันแข็ง แต่ไม่มีใครเรียกพลายพาลมาช่วยเลย มันรู้สึกไม่พอใจจึงพูดขึ้นว่า ทำไมไม่มีใครชวนข้า ทั้งที่ข้าแข็งแรงที่สุดในป่า กระต่ายขาวปุยตอบอย่างกล้าหาญว่า พอพี่พลายพาลชอบรังแกผู้อื่น พวกเราก็เลยไม่อยากให้พี่มาร่วมทำงานด้วย พลายพาลได้ยินดังนั้นจึงรู้สึกโกรธ แต่ก็ไม่พูดอะไร พร้อมคิดในใจว่าพวกเขาพูดถูกแล้ว ในคืนหนึ่ง พายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรง แม่น้ำในป่าเอ่อล้นไหลเชี่ยวกราก พลายพาลออกมาเดินเล่นและพลาดพลั้งลื่นตกลงไปในแม่น้ำ กระแสน้ำแรงเกินกว่าที่มันจะว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งได้ มันร้องด้วยเสียงอันดังลั่น ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ข้ากำลังจะจมน้ำ สัตว์ตัวเล็กๆ ที่เคยถูกพลายพาลรังแก ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ พวกมันลังเลในตอนแรก แต่กระต่ายขาวปุยบอกเพื่อนๆว่า ถึงเขาจะเคยรังแกเรา แต่เราต้องช่วยชีวิตเขา สัตว์ต่างๆ ร่วมมือกันช่วยพลายพาล พวกมันช่วยกันเอาเถาวัลย์ลงไปในแม่น้ำเพื่อให้พลายพาลใช้งวงเกี่ยวขึ้นมา แล้วช่วยกันออกแรงดึงจนพลายพาลกลับขึ้นฝั่งได้สำเร็จ หลังรอดชีวิต พลายพาลนั่งตัวสั่นด้วยความตกใจ มันมองสัตว์ตัวเล็กๆที่ช่วยชีวิตมันด้วยความละอายใจ และพูดว่า ข้าขอโทษ ข้าเคยทำผิดกับพวกเจ้า ข้าสำนึกผิดแล้ว ขอบคุณที่ช่วยข้าไว้ ทั้งที่ข้าไม่สมควรได้รับการช่วยเหลือเลย ตั้งแต่นั้นมาพลายพาลเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นช้างที่มีน้ำใจ ช่วยเหลือสัตว์ต่างๆในป่า จนเพื่อนสัตว์ทั้งหลายกลับมารักพลายพาล นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีพละกำลังมาก ไม่ได้ทำให้เราเป็นที่ยอมรับ แต่การใช้พละกำลังเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่างหาก ที่ทำให้เรามีคุณค่า และเป็นที่ยอมรับ และนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ